ได้เลยได้เลย ไม่ต้องซับก็ได้
อร่อยมากครับ
นายกทานแล้วมีอะไรจะบอกจัดอันดับ แกงไตปลา
เปล่าครับไม่ เขามีสิทธิ์ที่เขาจะไม่ชอบแต่ผมชอบอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะอย่างที่บอกว่าฝรั่งเขาก็มี อะไรหลายอย่างที่แตกต่างจากเราไปเราต้องยอมรับได้ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเขาชอบบางอย่าง แล้วพอเขาไม่ชอบบางอย่างเราก็ไป ยังไงเขามันก็ไม่ได้ต่างคนต่างชอบมากกว่า ที่บอกอาหารไทยดีก็มีเยอะมีทั้ง ผัดไทยต้มยำกุ้งแกงมัสมั่นไก่ใช่ไหมที่ติดระดับโลกใช่ไหม
ท่านนายกจำเป็นต้องกินทานกับข้าวไหมคะหรือว่ากินเปล่าๆก็ยังได้
พยายามลดน้ำหนักครับเลยไม่ทานเลยไม่ทานแป้ง ผมชอบกินรสจัดอ่ะ
โอเค
เยี่ยมไหมอร่อยครับ
ครับขอบคุณครับ